สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้สามนะครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับ ต้นจันทร์กระจ่างฟ้านะครับ ก็เป็นไม้เลื้อยนะครับ ไม้เถาเลื้อย ที่มีดอกสีเหลืองสวยงามนะครับ จุดเด่นนะครับก็คือออกดอกได้ทั้งปีเลยนะครับ จะไม่ติดผลนะครับ โดยเราจะปลูกกลางแจ้งนะครับ เพราะว่าชอบแดดนะครับ แล้วก็ทนแล้งด้วยนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นว่ามีศัตรูพืชมาทำลายนะครับ ก็จะเป็นต้นไม้ที่ทนนะครับ ไม่มีศัตรูพืชนะครับ โดยเราจะปลูกในกระถางแขวนนะครับ ก็สวยงามนะครับ หรือจะตัดให้เป็นทรงพุ่มให้ออกดอก ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะปลูกลงดินนะครับ เพื่อทำเป็นซุ้มไม้เลื้อยบังแดดก็ได้นะครับ เพราะ สามารถเลื้อยได้ สองถึงสาม เมตรทีเดียวนะครับ ก็ทำซุ้มได้นะครับ สวยงามเป็นซุ้มสีเหลืองนะครับ ดอกสีเหลือง โดยดินที่ปลูกนะครับจะชอบเป็นดินร่วนนะครับ ดินร่วนและก็มีการระบายน้ำได้ดีนะครับ ข้อสำคัญนะครับ นอกจากสวยงามเป็นไม้ประดับแล้วยังมีความเป็นมงคลด้วยนะครับ โดยที่บ้านใดปลูกไว้นะครับ ตามความเชื่อนะครับอันนี้ บ้านใดปลูกไว้จะได้วาสนาสูงส่งนะครับ ผู้อยู่อาศัยจะ ร่มเย็นครับ ดุจดังอยู่ใต้แสงจันทร์อ่า ก็เป็นต้นไม้เลื้อยสีเหลืองนะครับ ที่ออกดอกได้ทั้งปีนะครับ แล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ ได้ข้อมูลเกี่ยวกับจันทร์กระจ่างฟ้าเพียงพอนะครับ หากชอบคลิปผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ